ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็พามาตามเลขธูปยายครับพี่น้อง มื้อนี้ยายเพิ่นสิตามลาวครับพี่น้องเนาะ เฮาก็มาตามลาวในกันกับบ่าวเชียงคานครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้วันพระครับพี่น้อง ยายเพิ่นเลยจุดธูปเสี่ยงทายตามลาวครับพี่น้องเนาะ ขอในพระภูมิเจ้าที่เพิ่นครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยขออนุญาตเฮ็ดคลิปเพิ่นครับพี่น้องเนาะ เพิ่นตามลาววัน เพิ่นจุดธูปมื้อออกพรรษาครับพี่น้อง เพิ่นได้ 89 เนาะ มื้อออกพรรษาเพิ่นได้ 89 เพิ่นก็ตามมาเรื่อยๆ เนาะ พอดี 89 นั้นออกวันจันทร์ครับพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ถืกไปเนาะ ออกวันจันทร์ 89 เนาะ วันจันทร์ที่ผ่านมานั้นออก 89 เพิ่นก็ถืกไป เพิ่นก็ได้พอได้ใช้อยู่พี่น้อง ลาวว่า ยายก็อายุหลายเติบพี่น้อง ยายอายุ 91 ปีเนาะ ลาวมักทางนี้ครับพี่น้องเนาะ เป็นยาวัฒนธรรมของผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง ก็อย่าว่ากันเนาะ เฮาก็มาตามในกันเนาะ มื้อนี้เพิ่นตามลาวครับพี่น้อง พอดีวันพุธนั่นเพิ่นบ่ได้ตามครับพี่น้อง วันพุธบ่ได้ตามเนาะ วันพุธนั่นผมจำได้ว่ามันออกหยังก็ 362 บ่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาตามในเพิ่นเนาะ วันพุธออก 362 แต่ว่ายายบ่ได้ตาม มื้อนี้เป็นวันศุกร์ครับพี่น้องเนาะ เสาร์วันศุกร์วันพระพอดี เพิ่นก็ตามลาวอีกพี่น้อง เฮาก็มาตามด้วยกันกับบ่าวเชียงคานเนาะพี่น้อง เลขธูปยาย รู้สึกว่ายายเพิ่นขอยามใดก็สิเข้าเรื่อยอยู่พี่น้อง เฮาก็มาตาม หรือมาเอาในกันเนาะ เลขธูปยายเพิ่นครับพี่น้องเนาะ อายุตั้ง 91 ปีพี่น้องเนาะ เอา เราก็มักทางนี้เนาะพี่น้อง ก็อย่าว่ากันเนาะ เป็นยาวัฒนธรรมผู้เฒ่าก็ว่าได้ เอา เฮาก็อย่าว่าต่อครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งหรือมาตามเอาแนวทางในกันกับบ่าวเชียงคานเนาะ มื้อนี้เลขธูปยายครับพี่น้องเนาะ ตามลาวเด้อพี่น้อง มื้อนี้ตามลาววันศุกร์มื้อนี้ล่ะพี่น้องเนาะ ยามเช้าๆ ครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาตามลาวให้พี่ให้น้องหรือให้เอฟซีบ่าวเชียงคานคือเก่าเนาะ ผมเองบ่าวเชียงคานก็เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางได้พี่น้องเนาะ ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทาง เฮาเบิ่งแล้วเฮาก็พิจารณาเอาเด้อพี่น้อง เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเนาะ เว้าหลายแล้วพี่น้อง ตอนนี้หกโผล่มาแล้วเนาะ หกก็โผล่มาแล้ว เฮาก็มาเบิ่งในกันครับพี่น้องว่าตัวที่สองสิเป็นอีหยังเนาะ ก็เบิ่งในกันครับพี่น้อง มื้อนี้มาตามลาวให้เอฟซีหรือพี่น้องเฮาเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ บ่มีไผฮู้ได้ว่าซั่นเถาะพี่น้องเนาะ บ่มีไผฮู้ได้ว่าเลขสิออกตัวใด เพียงแต่ว่าเฮ็ดคลิปให้เป็นแนวทางเนาะพี่น้อง บางเทื่อมันอาจสิเข้า บางเทื่ออาจบ่เข้าพี่น้องเนาะ จั่งใดเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนำแหน่เด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาตามลาวของยายอายุ 91 ปีครับพี่น้องเนาะ อายุลาวหลายเติบ แต่ลาวมักทางนี้ครับพี่น้อง เฮาก็อย่าว่าท่านเถาะ บางเทื่อก็เป็นยาวัฒนธรรมของผู้เฒ่าเนาะ มีความสุขสบายใจเนาะ ได้เสี่ยงทายก็อย่าว่าเพิ่นพี่น้อง เพิ่นมักทางนี้เนาะ เว้าแล้วเพิ่นหัวเตอหัวเติงเด้อพี่น้องเนาะ แต่ลาวก็บ่อยากให้ผมถ่ายคลิปลาวดอก ลาวให้ถ่ายแต่เลขก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ ให้แต่ได้เลขธูปลาวก็พอละ เพื่อให้เอฟซีเฮาหรือพี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ เบิ่งแล้วก็พิจารณานำกันครับพี่น้องเนาะ เพื่อสิเป็นไปได้บ่พี่น้องเฮา มื้อนี้วันพระตามเลขธูปยายเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นขอช่วงออกพรรษาน่ะ เพิ่นได้ 987 ครับพี่น้องเนาะ 987 เพิ่นก็ซื้อไปวันศุกร์บ่ออก แล้วเพิ่นก็มาซื้อวันจันทร์ ออกซ้ำวันจันทร์ที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะ ออก 89 ครับพี่น้อง วันจันทร์ที่ผ่านมาออก 89 วันนี้วันพุธเพิ่นก็บ่ได้ขอเด้พี่น้อง วันพุธบ่ได้ขอเนาะ วันพุธนั่นเลขออก 362 เนาะ ลาวต่างประเทศไป 362 ถ้าจำบ่ผิดพี่น้องเนาะ 3362 เนาะ มื้อนี้เพิ่นเลยมาขอวันศุกร์นี่เพิ่นเลยขอครับพี่น้อง บ่ได้ขอวันพุธเนาะ แล้วก็มาขอวันศุกร์ เฮาก็มาตามด้วยกันว่าสิได้โตใดพี่น้องเฮา หกโพชัดเจนดีแล้วพี่น้องเนาะ หกโพชัดเจนดี ตามผมว่าน่าจะเป็น 62 พี่น้องเนาะ 62 แม่นบ่ ก็เบิ่งในกันครับพี่น้อง แม่น 62 บ่เนาะ มื้อนี้ก็มาตามเลขธูปยายเด้อพี่น้อง มื้อนี้วันศุกร์ ยายว่าให้ไปต่างประเทศพี่น้องเนาะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ล่ะพี่น้องเนาะ ต่างประเทศหรืออยู่ในไทยเฮามันก็สามารถเกิดขึ้นได้ เฮาก็เบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาพี่น้อง มื้อนี้ก็มาตามแนวทางในกันเนาะ เลขธูปยายอายุ 91 ปี อายุหลายเติบ แต่ลาวมักทางนี้ก็ เอ้า เฮาก็จะบ่ว่ากันครับพี่น้องเนาะ โชคไผหมานมันครับพี่น้อง 62 ครับพี่น้องเนาะ ชัดแล้วพี่น้อง ตัวที่สองออกมาชัดเจนเป็น 62 62 ครับพี่น้องเนาะ 62 ออกไปแล้ว วันพุธนี่ครับพี่น้อง 62 ไปแล้วเว้ย เอ้า ยายขอสาบัดบ่หรือจั่งใดเนาะ 62 ออกไปแล้วพี่น้อง 62 วันพุธนี่ลาวมันไป 362 พี่น้องเนาะ วันพุธนี่ลาวไป 362 วันพุธนี่ไป 362 ยายมาจูดมื้อนี้ก็ได้ 62 พี่น้อง จะเป็นเลขตัวเก่า โอ้ เป็นเลขตัวเก่าที่วันพุธออกไปแล้ว เอา มาลุ้นตัวที่สามนำกันครับพี่น้อง ว่าสิเป็นหยัง อย่าว่า 3 เด้อพี่น้องเนาะ คันว่า 3 นี่ถืกทั้งสามตัวได้ เลขมันออกไปหมดแล้วเนาะ ถ้าเป็น 3 นี่ถือว่าเลขออกไปแล้วสามตัวเลยเด้พี่น้อง เอามาลุ้นเบิ่ง แม่น 3 บ่ ถ้าว่า 3 นี่ออกไปแล้วเด้อพี่น้อง วันพุธ มื้อนี้วันศุกร์เนาะ มื้อนี้เป็นวันศุกร์ โอ้ มาลุ้นด้วยกันครับพี่น้องว่าตัวที่สามสิเป็นอีหยังเนาะ ผมก็เดาไป ถ้าเป็น 3 นี่ถือว่าออกไปแล้ว โอ้ย เดาเอาซื่อๆ เด้อพี่น้องว่าสิเป็นหยัง เฮาก็มาลุ้นด้วยกัน ตัวที่สามสิเป็นหยังพี่น้อง 62 นี่ไปแล้ว วันพุธนี่ออกไปแล้ว 62 ออกไปแล้ว วันพุธ วันพุธในเลขต่างประเทศมันออกไป 3362 ครับพี่น้องเนาะ วันพุธนะมันออกไป 3362 ยายมันก็จูดได้ 62 เนี่ย โอ้ อันจูดมื้อนั้นก็สิตรงเป๊งที่นี่ หรือจั่งใดเนาะ หรือว่าปู่เพิ่นใส่ออกซ้ำบ่พี่น้อง ออกวันพุธแล้วก็ใส่มาออกวันศุกร์อีกบ่ อ่ะ เบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาพี่น้อง มันก็สามารถเกิดขึ้นได้เนาะ แต่วันพุธมันไปแล้วล่ะ 62 อ่ะพี่น้อง 62 ไปแล้ววันพุธ มื้อนี้ก็วันศุกร์เนาะ เลขมันสิออกซ้ำตัวเก่าบ่หรือจั่งใดวะ เออ วันพุธมันออก 362 ครับพี่น้องเฮา ถ้าจำบ่ผิดเนาะ ยายก็ได้ 62 ตรงๆ เลยตัวนี้ แต่มันออกไปแล้วพี่น้อง มื้อนี้วันศุกร์ เออ ก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับพี่น้อง ว่ายายสิได้ตัวใดตัวที่สามนี่ เบิ่งหัวแล้วสิเป็น 8 บ่พี่น้อง ตามว่า เออ 628 บ่ อ่ะ เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆ เนาะ ให้ไหม้หมดก่อน ไหม้หมดก่อนพี่น้อง ค่อยเบิ่งด้วยกันคักๆ เบิ่งว่าสิเป็นหยัง ถ้าเป็น 623 นี่ก็ โอ้ย เสียดายคักนะพี่น้อง เพราะว่าวันพุธมันออกไปแล้วเนาะ วันพุธมันออกไป 362 เป็น 8 หรือเป็น 3 หัวคือกัน แต่ว่าด้านหนึ่งหยุดแล้ว บ่แม่น 3 บ่พี่น้อง เอามาเบิ่งมาลุ้นด้วยกัน บ่แม่น 3 บ่ 3 หรือ 8 เนาะ ลุ้นครับพี่น้อง 3 หรือ 8 3 หรือ 8 พี่น้อง 638 หรือ โอ้ 628 หรือ 623 อ้าว หยุดแล้วบ่แม่น 3 บ่พี่น้องนะ ทิศหนึ่งมันหยุดไปแล้วนะ เพราะมันขาดไปแล้ว น่าจะเป็น 3 นี่ บ่แม่น 8 แท้ น่าสิเป็น 3 พี่น้อง บ่แม่น 8 ดอกผมว่า 623 แท้ๆ อ่ะ ลุ้นในการแม่น 623 บ่พี่น้อง 623 โอ้ย ออกไปแล้วเด้อ วันศุกร์ วันพุธแหม 623 นี่มันแม่นบ่ หรืออีหยัง เอามาลุ้นด้วยกันเรื่อยๆ ตัวที่ 3 พี่น้อง แต่ว่า 62 ไปแล้ววันพุธ ปู่ยังให้ตัวเก่าเนาะ ปู่ บอกยายเอ้ย 62 ของยายมันออกไปแล้วได้วันพุธนี่ จุดได้เลขตัวเก่า 62 วันพุธ ออกไปแล้ว มื้อนี้วันศุกร์พี่น้อง ว่าตามว่าก็เลข 3 ล่ะยายเอ้ย 623 คักๆ ยายนั่นออกมาดำๆ แล้วข้างล่างนั่น 623 แท้ๆ ล่ะยาย โอ้ย 623 ยาย ตามสายตา 623 ยาย ออกไปแล้ววันพุธ จุดเลข จุดธูปขอได้ตัวเก่า ตัวออกวันพุธพี่น้อง อ่ะ ยาย เลขยายออกไปแล้วเด้อวันพุธนี่ 623 นี่มันถืกตึกสามตัวเลยยายนี่ 623 เข้าตั้งสามตัวเลย โอ้ แต่ว่าผิดตำแหน่ง อันซื้อ อันนี้ หกกลับเกิดสิไปไสเนาะ เข้าเลยติยาย โอ้ย เลขธูปยายได้ตัวเก่าพี่น้อง ออกไปแล้ว เอ้า มื้อนี้ก็วันศุกร์ ก็บางเทื่ออาจสิกลับมาคือเก่าก็เป็นไปได้เนาะพี่น้อง วันศุกร์ หรือปู่เพิ่นสิว่าออกตัวเก่าบ่หรือจั่งใดก็บ่ฮู้เด้พี่น้อง เบิ่งแล้วก็พิจารณาเด้อ เลขธูปยายพี่น้อง สรุปเลขก็ 623 เด้อพี่น้อง 623 ตามลาววันศุกร์มื้อนี้ครับพี่น้อง